สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thamonwan รัชตากุลพงศ์นะคะ อยู่คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการโรงแรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวแต่ละคนกันนะคะ โดยจะมีหัวข้อว่าทะเลภูเขาน้ำตกคุณชอบไปที่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเขาจะชอบไปที่ไหนกันบ้าง สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปีเตอร์ครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาถามว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไหน ระหว่างทะเลภูเขาน้ำตก พี่ชอบไปที่ไหนคะ
อ่าชอบทะเลครับผม
ค่ะ แล้วตั้งแต่ที่ไปมาเนี่ยชอบไปที่ไหนมากที่สุดคะ ทะเลที่ไหน
ชอบเป็นหาดชะอำครับผม
อ๋อ ชอบเป็นหาดจ้ะชะอำที่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วปกปกติเวลาที่พี่ไปเที่ยวเนี่ยพี่จะไปช่วงไหนคะ วันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดยาวหรือวันหยุดตามเทศกาลคะ
จะเป็นวันหยุดยาวครับผม
อืมวันหยุดยาว แล้วเวลาส่วนเวลาไปเนี่ยส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวกับใครคะ
ใช่ ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวมั่งครับผม
อ๋อ แล้วปกติเวลาที่พี่ไปเที่ยวทะเลเนี่ยพี่ชอบไปทำอะไรบ้างคะ ไปนั่งเล่นชมวิวพักผ่อนเล่นน้ำอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ครับจะพักผ่อนเล่นน้ำเล่นฟุตบอลริมหาดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวเนาะใช่
ใช่ครับ
แล้วเวลาเดินทางพี่เดินทางไปยังไงอะคะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวรถโดยสารรถไฟอะไร
อ่าเป็นรถส่วนตัวครับ
อืมแล้วทำไมถึงเลือกและชอบไปที่นี่คะ
อืมหาดค่อนข้างสะอาดครับแล้วก็มีหาดอยู่ติดริมถนนครับมีอาหารขายเยอะครับผมแล้วสะดวกครับผม
อ๋อใกล้ใกล้บ้านเนาะไม่ต้องไปไกลมากใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเลยค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่อ Thamonwan นะคะหรือเรียกว่าจีนก็ได้ค่ะถ้าให้เลือกนะคะระหว่างทะเลภูเขาน้ำตกนะคะส่วนตัวจะชอบไปน้ำตกค่ะแล้วก็ที่ชอบไปนะคะตั้งแต่ที่ไปมาเนี่ยจะชอบเป็นน้ำตกป่าละอูค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็เวลาไปนะคะก็ส่วนใหญ่จะไปในช่วงวันหยุดยาวค่ะเพราะว่าแล้วก็จะได้ไปกับครอบครัวค่ะเพราะว่าทุกคนก็จะหยุดพร้อมกันแล้วก็จะมีเวลาได้มีเวลาอยู่ด้วยกันค่ะ ถ้าถามนะคะว่าเวลาไปเนี่ยทำอะไรบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นน้ำกันอยู่แล้วค่ะ ก็จะได้เล่นน้ำกับพ่อกับแม่นะคะ กับพี่น้องคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นฟังเสียงน้ำตก ดูชมธรรมชาติไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องของการเดินทางเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวไหนอ่ะก็จะไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าระหว่างทางก็จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวด้วย แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงชอบไปที่นี่ ก็คำตอบแรกเลยก็คือมีเวลาพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วก็การไปน้ำตกเนี่ย เราชอบฟังเสียงน้ำตก เราชอบดูธรรมชาติ มันฟังได้ยินเสียงน้ำ ได้ยินเสียงธรรมชาติ มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ จากการที่เราทำงานมาตลอดเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อรูทเบียร์ครับ
<laughs> โอเค ระหว่างทะเลภูเขาน้ำตกชอบไปที่ไหนมากที่สุดคะ
ชอบไปขึ้นเขาครับ
ชอบไปภูเขาเนาะแล้วตั้งแต่ที่ไปมาเนี่ยพี่ชอบไปที่ไหนคะ
ใช่ครับ ไปเขาคิชฌกูฏครับ
โอ้ยมาสายทำบุญเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ปกติเวลาไปเที่ยวเนี่ยพี่จะไปช่วงไหนคะ
ไป
ถ้าไปเขาคิชฌกูฏเนี่ย
จะไปช่วงเทศกาลครับที่เขาเปิดเขาครับ
อ๋อ ก็ต้องไปตามที่เขาเปิดระยะเวลาของเขาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปเนี่ยส่วนใหญ่พี่จะชอบไปกับใครคะ
ไปกับเพื่อนๆครับ
อืม แล้วเวลาไปเนี่ยพี่ไปทำอะไรบ้าง
อ๋อไปขึ้นเขาครับแล้วก็มีมันจะมีนั่งรถ
อืม
ต่อขึ้นไปมันจะหวาดเสียวหน่อยครับ
อ๋อเหมือนได้ผจญภัยไปในตัวเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนเดินทางเนี่ยก่อนที่พี่จะขึ้นไปบนเขาเนี่ยพี่เดินทางไปยังไงคะ
ไปรถตู้โดยสารครับ
อ๋อ ก็จะ
เหมารถตู้ไปใช่ครับ
หารกับเพื่อนอ๋อหารกันไปเหมาไป แล้วทำไมพี่ถึงเลือกชอบทำไมถึงเลือกและชอบไปที่เขาคิชคิชกูฏคะ
อ๋อผมเป็นคนชอบทำบุญครับแล้วชอบความผจญภัย
อ๋อ
ไปในตัวด้วยครับ
อ๋อ โอเคเลยค่ะ เป็นสายทำบุญจริงๆเลย
ใช่
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่รุดเบียร์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จากที่ได้สัมภาษณ์มานะคะ การท่องเที่ยวของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็จะชอบไปกับเพื่อนมากกว่า ไปกับครอบครัวมากกว่า และอีกคนนึงก็จะชอบไปทั้งกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนก็จะสลับกันไปนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีแบบผจญภัยบ้าง ชอบแบบว่าไลฟ์สไตล์สบายๆ แล้วก็ หรือว่าอาจจะเป็นแบบสายทำบุญอะไรประมาณนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือการสัมภาษณ์ จากพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในแต่ละคนค่ะ ขอบคุณค่ะ